ส่องอาการใบเฟิร์น พิมพ์ชนกหลังตอบเรื่องสถานะหัวใจนาย ณภัทร ทำเอาบรรดาแฟนคลับฟินกันทั่วบ้านทั่วเมือง สำหรับคู่จิ้นสุดฮอตที่ไม่นานจะขยับสถานะมาเป็นคู่จริง อย่างคู่ของใบเฟิร์น พิมพ์ชนก กับนาย ณภัทร ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายได้ออกมาเผยว่าตนเองนั้นกำลังเดินหน้าจีบใบเฟิร์นอยู่ และจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์นั้นมาจากหลังจบทริปมิลาน ล่าสุดวันนี้ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใบเฟิร์นได้ออกงานอีเวนต์ พร้อมทั้งให้สัมภาษณ์ถึงสถานะหัวใจตอนนี้ว่า นักข่าวได้ดูสัมภาษณ์ของนายแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ใบเฟิร์น ก็มีอาการเหมือนทุกคนอะแหละ นักข่าวดูกี่รอบกี่รอบ ใบเฟิร์น สองรอบ ยิ้มเขิน ฮ่าฮ่าฮ่า นักข่าว นายฝากถามว่าจีบได้ไหม หนูจะรับไหมคะ ใบเฟิร์นพยักหน้าแบบเขินหนักมาก แล้วตอบว่า อือหือ นักข่าว และสถานะตอนนี้ใบเฟิร์นถือว่าพัฒนาไปอีกสเต็ปหนึ่งแล้ว และสิ่งหนึ่งที่หลายคนเห็นคืออาการของใบเฟิร์นที่เขินหนักมาก ตัวบิดแก้มแดงไปหมดเลย